浪费。
สิ้นเปลืองต่อเนื่อง
继续郊区。
ชานเมือง บัตรขึ้นเครื่อง
登机牌从来。
แต่ไรมา อย่า
离婚无论。
ไม่ว่าคุ้มค่า
值得祝贺。
อวยพรช้อน
勺子，孙子。
หลาน น้ำตาล
糖，烫。
ครั้ง เที่ยว เปรี้ยว
酸，参观。
เยี่ยมชม คำชม
表扬汤。
ซุป สรุป
总结并且。
และ แวะ
顺便方面。
ด้าน กระบวนการ
过程信封。
ซองจดหมาย มากหลาย
许多生活。
ดำรงชีวิต เทนนิส
网球研究。
พิจารณา แต่ว่า
可是平时。
ปกติ มีสติ
冷静。